สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยรวมทั้ง4นอยนะคะ งวดประจำวันที่ 8 นะคะ ลงให้ช้าหน่อยพี่พี่จ๋า วันนี้วันหยุดแล้วก็ฝนตกด้วยเนาะอาจจะเสียงแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปนะคะพี่ๆจ๋าผลสรุปของวันที่ 7ซึ่งของวันที่ 7 นี้แอดให้เด่นที่ 3 กับ 5 ไป เด่นที่ 3 กับ 5 นะคะพี่ๆจ๋าผลที่ออกในรอบแรกนะคะก็คือ 6 2 5 นะคะ 6 มา 2 มา 5 มานะคะพี่ๆจ๋าเด่นที่ 5 แอดมาแอดมี 5 2 นะคะ แล้วก็ตารางเรามา 3 ตัวเลยเนาะส่วนล่างนะคะ 8 4 แอดให้กันที่ 4 แต่ 8 4 แอดไม่ได้ดึงออกมานะคะพี่ๆจ๋าอันนี้ก็คือเข้าตารางเนาะ8 4 4 8 มาแล้วมาอีกนะคะ ตัวต่อมานะคะในรอบพิเศษ 5 3 2 5 มา 3 มา 2 มานะคะ เด่นที่ 3 แอดมาแอดเน้นไปที่ 3 2 3 ตัวแตกแล้วก็ตัวที่แอดจับคู่ให้ด้วยนะคะ ส่วนล่าง 1 2 นะคะแอดหลุดไป ในรอบปกตินะคะ 0 7 6 นะคะล่าง 4 6 7 6 แอดหลุดไป 4 6 มานะคะพี่ๆจ๋า4 6 ก็มาตารางเช่นกันเนาะมาใน ชุดกันนะคะสำหรับในรอบ VIP นะคะ401 ล่าง 31อันนี้แอดหลุดไปเลยเนาะเด่นที่ 3 มาแต่ 31 แอดก็ไม่มีนะคะ อันนี้หลุดนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะแนวทางทุกๆ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เพราะว่าสูตรการคำนวณนะคะพี่ๆจ๋าเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไป เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนเนาะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเผื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ ชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านเนาะมาดูกันนะคะสำหรับของวันที่ 8สำหรับของวันที่ 8ใครชอบแบบไหนตามแบบนั้นนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเด้อพี่ๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะคะใครชอบ ชุดโค้งสุดท้ายตามโค้งสุดท้ายได้นะคะโค้งสุดท้ายแอดก็จะให้ไปแค่3คู่เนาะ ให้6คู่แต่ว่าเน้นไปที่3คู่นะคะเน้นก็จะมาใน32เห็นไหมมาใน32นะคะชอบใบไหนตามใบนั้นนะคะ ไปกันต่อสำหรับในสูตรนี้ที่เป็นตารางแต่ตารางนี้ถ้าใครชอบ3ตัวจับได้เลยนะ เพราะว่าแอดไปจับให้ในกลุ่มช่องใหญ่นะคะสำหรับ3ตัวมาตรงๆเลยเมื่อวาน3ตัวในห้องในกลุ่มนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับ ตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะตารางตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมี4 1 3นะคะ6 5 0เอา6แอดมาใส่นี่6หรือ9นะคะพี่ๆจ๋า6หรือ9นะคะ สำหรับตัวเด่นแอดให้เด่นที่5เด่นที่5กับ3นะคะพี่ๆจ๋า5กับ3มาอีกแล้วเนาะวันนี้มาตัวเดิมนะคะมาตัวเดิมแต่ไม่รู้ตัวที่จับคู่จะมาหรือเปล่านะคะดูกัน สำหรับตัวที่แอดจับคู่ในเด่นที่5นะคะ ในเด่นที่5แอดก็จะมี50 51ใครไม่ชอบจับในตารางได้นะคะพี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันเนาะ52 54นะคะ ระวัง53 35จะมาประกบคู่กันเด้อถ้าใครชอบตามด้วยนะคะ สำหรับ3นะคะแอดก็จะมี30 31 32 32นี้มาแล้วมาอีกได้นะคะแอดคำนวณออกมามี32อีกนะคะพี่ๆจ๋า แล้วก็36สำหรับชุดกันนะคะกันไปที่4กันไปที่4ก็มี40นะคะชอบ44ตาม44ด้วยเนาะสายเบิ้ลเนาะ40 41นะคะ43 47นะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นทีนี้ว่าอาจจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋าย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะแอดไม่รู้เหมือนกันเด้อว่าจะมาตัวไหนนะคะไปดูกันตัวที่แอดเน้นสำหรับตัวที่แอดเน้นแอดเน้นไปที่50นะคะ54 30 31 ส่วนชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่40 41นะคะอ่ะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะแอดก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ